ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชน พระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยปี 2562 ขอทุกท่านจงบังเกิดจตุรทิศมหาเศรษฐี บุญบารมีไพศาล
ขับเคลื่อนการประชุมสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยภาค 7 เมื่อวันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 เวลา 13 นาฬิกา ร้านอาหารร่มไม้บ้านสวน อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม นายสันติชูเชิด ประธานพิธี อาจารย์ป๊อบพระสีวลี 24 ชั่วโมง นายประเสริฐแจ้งแก้ว ที่ปรึกษา ทนายช้าง 24 ชั่วโมง ที่ปรึกษา พร้อมคณะผู้บริหาร ได้มีการหารือในการเผยแพร่ส่งเสริม พระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยปี 2562 ในนามสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยภาค 7 ตำรวจภูธรภาค 7 จังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สมุทรสาคร สมุทรสงคราม เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ซึ่งนายสันติชูเชิด ประธานผู้ไกล่เกลี่ย ได้เล็งเห็นถึงกฎหมายทางเลือกที่จะให้เข้าถึงประชาชนครอบคลุมภาค 7 โดยได้วางแนวทางในการขับเคลื่อนถึงบทบาทหน้าที่สามารถกระทำได้ตามกฎระเบียบของกฎหมาย โดยมีคณะผู้เข้าร่วมหารือและประชุมดังนี้ 1 นายสันติชูเชิด ประธาน 2 นายประเสริฐ แจ้งแก้ว ที่ปรึกษา 3 นายธนพัฒน์ทองใบ ประธานจังหวัดนครปฐม 4 นายวิสิทธิ์มาศกศิลป์ประธานจังหวัดสมุทรสงคราม 5 นายประจวบสุขชุม ประธานจังหวัดกาญจนบุรี 6 นายมนตรี จันจุลาลักษณ์ ประธานจังหวัดราชบุรี 7 นางนิสา แสงแก้ว ประธานจังหวัดสมุทรสงคราม 8 นางสาวภาวนาพิทักษ์ รองประธาน 9 นายพโวไทย โลภปัญญา เลขานุการจังหวัดกาญจนบุรี 10 ว่าที่ร้อยตรีสุภโชคสกายวัน ทนายที่ปรึกษา 11 นายโชตนพร ประวรมหาบุญบารมีที่ปรึกษา 12 ร้อยตำรวจเอกใบหยก วิพัฒน์ครุฑ ประธานจังหวัดสุพรรณบุรี 13 นางนวรัตน์ วิพัฒน์ครุฑ เลขานุการ 14 นายขนานขวัญงา ประชาสัมพันธ์ภาค 7 15 นางนันดาบุญประเสริฐ เลขานุการสมุทรสาคร 16 นางปัทมาวดีกองแก้ว ประธานจังหวัดสุพรรณบุรี 17 นายวิชาญ บัวจันทร์ เหรัญญิกาญจนบุรีบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยการแสดงความคิดเห็น การคัดเลือกพิจารณาบุคคล ผู้จะมาทำการปฏิบัติหน้าที่แต่ละจังหวัดแต่ละสถานีตำรวจภูธรที่ดูแลรับผิดชอบให้เกิดประสิทธิภาพ และประสิทธิผลอันสูงสุด โดยมีการวางตำแหน่งหน้าที่ไว้อย่างชัดเจนพร้อมกันนั้น นายสันติชูเชิด ประธานสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยภาค 7 ยังได้เตรียมพร้อมจัดอบรม โครงการเผยแพร่ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชน เพื่อเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมในวันเสาร์ที่ 5 สิงหาคม 2566 ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึงเวลา 15 นาฬิกา จังหวัดสุพรรณบุรี ติดต่อสอบถามข้อมูลได้ทางช่องทาง Facebook สมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยไทยภาค 7 หรือโทรสายด่วน 082 636 1965
ครับวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงนะครับที่เราได้รับนะครับเกียรติจากท่านนายกนะครับสมาคมคนใหม่ที่จะขับเคลื่อนให้เกษตรกรของประชาชนในประเทศไทยของเราได้อยู่ดีกินดีสวัสดีครับท่านครับวันนี้ท่าน
ครับสวัสดีครับผม
แถลงข่าวเลยครับผมครับ
นายประเสริฐแจ้งแก้วนายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรไทยซึ่งปัจจุบันนี้ผมคิดว่านายกสมาคมหรือตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้ได้ขับเคลื่อนเรื่องเกษตรกรเพื่อเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้พ่อแม่พี่น้องในการนำปัญหาไปสู่ภาครัฐซึ่งภาครัฐก็ไม่สามารถที่จะขับเคลื่อนลงมาสู่รากหญ้าได้ผมคนหนึ่งนะครับนายประเสริฐแจ้งแก้วเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวเกษตรกรไทยเพื่อขับเคลื่อนปัญหานำสู่ภาครัฐครับผม
เยี่ยมมาก
ผมนายประจวบสุขชุมในนามของเลขาการสมาคมส่งเสริมเกษตรกรไทยกับท่านนายกประเสริฐแจ้งแก้วนะครับซึ่งสมาคมเองนะครับก็มีเป้าหมายนะครับวัตถุประสงค์ก็คือต้องการช่วยเหลือเกษตรกรนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับเป็นที่ทราบกันดีว่าเกษตรกรเราไม่มีตัวแทนในการที่นำปัญหาไปสะท้อนให้กับภาครัฐลงมาแก้ไขนะครับวันนี้นะครับสมาคมของเรานะครับพร้อมแล้วครับที่จะเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนชาวเกษตรนะครับที่จะนำปัญหาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันแพงราคาพืชผลตกต่ำนะครับหรือว่าการประกอบเกษตรกรรมเนี่ยเกิดปัญหาโรคภัยอะไรต่างๆแล้วแต่เรื่องน้ำก็ได้นะครับซึ่งเราพร้อมที่จะนำปัญหาเหล่านี้ไปนำสู่ภาครัฐและขณะเดียวกันเองเราก็ส่งเสริมนะครับคือส่งเสริมให้กับสมาชิกได้ทำเกษตรที่มีการประกันราคานะครับเพราะว่าทุกวันนี้นี่คือเกษตรกรทำงานไปครับคือทำไปเรื่อยๆยังไม่รู้เป้าหมายว่าจะขายได้เท่าไหร่จะขายให้ใครแต่วันนี้สมาคมเราจะเป็นตัวกลางเชื่อมคือเราจะหาผู้ซื้อนะครับมาทำ MOU กับสมาคมและสมาคมจะแนะนำให้กับสมาชิกทำอย่างเช่นเราจะปลูกต้นกฤษณาไม้กฤษณานะครับหรือว่าเราจะทำกระท่อมในอนาคตที่ว่านี่คือเป้าหมายเราว่าถ้าเรามีตลาดแน่ชัดมีการประกันราคาแล้วนะครับเราก็จะไปส่งเสริมให้เกษตรกรเราปลูกนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะได้กำหนดได้ว่าเขาปลูกแล้วเขามีตลาดแน่นอนเขาไม่เสี่ยงแน่นอนและเขาก็จะมีรายได้ไปตรงกับยุทธศาสตร์ของสมาคมว่าลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างงานสร้างอาชีพครับ
เนอะ
ครับสวัสดีครับผมว่าที่ร้อยตรีสุภโชคศักดิ์ไพวันหรือทนายช้าง 24 ชั่วโมงวันนี้วันดีครับมาพบกับท่านประธานสมาคมนายกสมาคมส่งเสริมอาชีพเกษตรกรไทยมีนโยบายที่สอดคล้องตรงกันกับสหกรณ์ของลูกค้าธนาคารธกส.นะครับซึ่งส่วนมากเราจะรับซื้อผลผลิตจากลูกค้าที่เป็นสมาชิกของธนาคารธกส.เขาจะปลูกอะไรก็แล้วแต่เราก็จะไปแนะนำส่งเสริมแล้วก็รับซื้อนะครับรับซื้อมาขายให้ในจังหวัดกรุงเทพมหานครแล้วทีนี้เราก็จะมี MOU กับสถานที่หนึ่งซึ่งติดต่อกับอเมริกา รับซื้อใบกระท่อมส่งออกนะครับ มีการทำสัญญากัน5 ปี 10 ปีแล้วแต่ว่าต้องตรวจสารที่ทางอเมริกาต้องการ ว่าได้สารตัวนี้จะได้ราคาเท่านี้ เพิ่มขนาดนี้จะได้ราคาเท่านี้ อันนี้ก็จึงเป็นนิมิตหมายที่ดีที่มาเจอกัน ระหว่างผู้ผลิตและผู้รับซื้อ
ครับ
แล้วก็จะมีผู้ซื้อต่างชาติ
ครับ
ทุกอย่างทำถูกต้องตามกฎหมายหมด
ครับ
เพราะนั้นจึงเป็นหลักประกันของท่านนายกว่าจะนำวิถีชีวิตของเกษตรกรไทยเนี่ยก้าวพ้นความยากจนไปสู่การเพิ่มรายได้ และสร้างอาชีพอย่างยั่งยืนครับ ติดตามผลงานของท่านนายกสมาคมส่งเสริมเกษตรกรไทย ท่านประเสริฐแจ้งแก้วนะครับ ว่าจะมีผลงานดีๆ มาสู่สายตาประชาชน สู่สายตาเกษตรกรทั่วประเทศไทยนะครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับเชิญครับสวัสดีครับ
ก็ สุดยอดนะฮะก็อยากจะฝากนะครับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับนำเผยแพร่นะครับต่อ ข่าวสารต่างๆที่เรามีใต้แพลตฟอร์มด้านล่างนี้นะครับในนามของสมาคมโดยตรงนะครับเพื่อที่จะได้ยกระดับนะครับคุณภาพชีวิตให้กับเกษตรกรของประชาชนชาวไทยนะครับให้อยู่ดีกินดีลดรายจ่ายเพิ่มรายได้สร้างงานสร้างอาชีพ ภายใต้พระราชบัญญัติการไกล่เกลี่ย 2562 วันนี้ผมอยู่กับท่านประธานสันติสมาพันธ์ไกล่เกลี่ยภาค 7 ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ซึ่งมีคณะผู้นำภาค 7 หลายท่านเลยมารวมตัวกัน แล้วก็ขับเคลื่อนเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้ลดข้อพิพาทลดความเหลื่อมล้ำของสังคมนะครับ อยากจะให้ท่านประธานได้กล่าวอะไรกับทางสื่อมวลชนครับผมครับ เชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมสันติชูเชิดนะครับประธานสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยภาค 7 วันนี้ผมได้ประชุมกับทางประธานสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยตำรวจภูธรภาค 7 8 จังหวัดนะครับและก็มีคณะประธานจังหวัดได้มาร่วมในการประชุมในครั้งนี้ก็รวมไปถึงการแต่งตั้งคณะทำงานโครงสร้างของแผนผังภาค 7 ก็มีแต่งตั้งรองสมาพันธ์เพิ่มขึ้นมาจากตำแหน่งที่คนเก่าได้วางตำแหน่งลงไปนะครับก็เลยได้ท่านรองขึ้นมาเพิ่มก็แนวทางที่เราวางแผนแนวทางการขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยของประชาชนและภาคประชาชนและตำรวจแห่งชาติที่เราได้ไปทิศทางเดียวกันเพื่อประโยชน์พี่น้องประชาชนในภาค 7 โดยเฉพาะนะครับเพื่อจะได้มาใช้กฎหมายพรบตัวใหม่คือพรบปี 62 นี้ซึ่งทางผบ.ตร.ให้ ประชาชนได้ใช้พรบตัวนี้เป็นของขวัญปีใหม่และในวันที่ 5 นี้นะครับ สิงหาคมทางสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยภาค 7 ก็จะมีข่าวดีบอกโครงการที่เราได้กำลังทำเผยแพร่ความรู้กฎหมายที่จังหวัดสุพรรณบุรีณโรงแรมสุพรรณบุรีโดยมีกลุ่มเป้าหมายจากตำรวจภูธรภาค 7 โดยผู้ไกล่เกลี่ยที่กำลังขึ้นทะเบียนไปแล้วและกำลังรอขึ้นทะเบียนนะครับจะมาเข้าอบรมในวันที่ 5 นี้และผู้ที่สนใจครับ
ล่าสุดเลยครับดำรงตำแหน่งหมาดๆได้กล่าวอะไรกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเล็งเห็นความสำคัญ เพราะว่าท่านประสบการณ์เยอะมากนะครับจนผมฟังแล้วอู้เนี่ยหนึ่งแบบอย่างที่ดีดีกว่าร้อยคำสอน ยังมีไฟอยู่นะครับ อยากให้ท่านได้กล่าวแนะนำตัว แล้วก็พูดถึงนโยบายของสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยไทยภาค7ครับผมครับ
สวัสดีค่ะภาวนาพิทักษ์นะคะ วันนี้ก็เพิ่งได้รับเกียรตินะคะ แต่งตั้งจากท่านประธานสมาพันธ์ แล้วก็ ท่านประธานต่างๆคณะทำงานนะคะ ให้เป็นรองประธานสมาพันธ์ภาค 7 ก็รู้สึกยินดีนะคะ เพราะได้เล็งเห็นถึงการทำงานของสมาพันธ์ผู้ไกล่เกลี่ยภาค 7 ท่านตั้งใจค่ะ แล้วก็ที่จะตั้งใจที่จะขจัดปัญหาและความเดือดร้อนของประชาชน เป็นการยุติคดีก่อนที่จะมาสู่ศาลนะคะ ซึ่งตนเองเนี่ยก็เป็นผู้ประนีประนอมประจำศาล ถ้าหากว่าได้ทางสมาพันธ์นะคะ มาไกล่เกลี่ยและทำให้คดียุติได้ อย่างน้อยประโยชน์ทางอ้อมก็ทำให้คดีที่ขึ้นสู่ศาลลดลงค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับก็อย่าลืมนะครับวันที่ 5 สิงหาคมนี้เราพบกันนะครับ แล้วก็ได้ความรู้สู่ประชาชนนะครับ ลดความเหลื่อมล้ำสำคัญที่สุดคือช่วยเหลือนะครับ ทุกภาคส่วนทำให้การขับเคลื่อนแล้วก็ประเทศของเราได้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สมาพันธ์ภาค7ร่วมใจไกล่เกลี่ย